Garmin Fenix ห้า X เครื่องนี้เปลี่ยนชุดฝาหลังใหม่กับทางร้านร็อคลีไบค์เสร็จเรียบร้อยนะครับนี่นะครับเป็นชุดฝาหลังเดิมที่จุดชาร์จทั้ง สี่ จุดหายไปนะครับ ก็ทำการย้ายอุปกรณ์มาทั้งหมดนะครับ แล้วก็ ปุ่มกดตรงนี้ที่ค้างนะครับ เมนูนะครับ ก็ได้เหมือนใหม่หมดเลยนะครับ ก็ ตอนนี้ชาร์จไฟเข้าที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวจะถอดสายชาร์จนะครับ เซ็นเซอร์ heart rate ทำงานได้ตามปกตินะครับ จุดชาร์จก็ได้เหมือนใหม่นะครับนี่นะได้เหมือนใหม่ก่อนที่จะเปลี่ยนนะครับ ก็พลิก ไว้นะครับ ก็ปุ่มเลื่อนลงนะครับกำลังวัดอัตราการเต้นหัวใจนะครับ เลื่อนขึ้นนะครับนี่นะกดได้ตามปกติ ก็เดี๋ยวจะกลับมาดูที่การวัดอัตราการเต้นหัวใจอ่ะพอดีนะครับ วัดได้พอดี นี่นะฮะวัดได้ตามปกติเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ เพราะอุปกรณ์ทุกอย่างที่เกี่ยว กับระบบอิเล็กทรอนิกส์เราย้ายมาทั้งหมดนะครับ ก็ตรงนี้ปุ่มย้อนกลับนะครับ เข้าโหมดกิจกรรมไปจับสัญญาณ จี พี เอส ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันรายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับ ตอนแรกลูกค้าตั้งเป็นแบบ ตั้งเวลาเองนะครับ ไม่สามารถตั้งเวลาผ่านระบบ จี พี เอส ได้นะครับ ตอนนี้ก็สามารถ ทำงานได้ตามปกติ ผมไปตั้ง เป็นอัตโนมัติ เพราะว่าจะได้เป็นวันเวลาที่เป็นปัจจุบันของวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ไว้ใจร้านร็อคลีไบค์เราใช้อะไหล่ Garmin แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ฮะต่อสายชาร์จก็ ขึ้นสถานะการชาร์จได้ตามปกติ ขอบคุณมากครับ